ครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม อยู่กับผมนะครับ กันนะ ที่เพจผมทำคลิปอันนี้ไปตั้งนานแล้วนะ แต่ กัปตันกวนน้องผมกวนอะนั่นแหละปัญหามันอ่ะฮะ ผมจะพูดใหม่นะ วันนี้ผมก็จะพาไปล่า สัตว์ประหลาดในเกม Free Fire นะครับผม ในนี้มันมีสัตว์ประหลาดนะ มันยังไม่ถูกเอาไปอ่ะ เพราะมันเป็นที่ลึกๆนะ กับสัตว์ประหลาดฮิปโปไก่พันธุ์ น่ากลัวใช่ไหมล่ะน่าสนใจด้วย มา มันอยู่ในหมวดเกาะสวรรค์นะครับผม อย่างเช่นหมวดทั่วไปนะ CVC เกาะสวรรค์อ่ะ แต่ถ้าใน CVC อ่ะ 50%อ่ะ แต่ถ้าเป็นหมวดทั่วไปก็ 100%นะ มา เดี๋ยวผมเข้าเกมก่อนเลยนะครับผม กดเข้าไปเลย ไปหาล่าสัตว์ประหลาดกันเลย แป๊บนึง ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มเกมนะครับทุกคนวุ่นวายไปหมดเลย วันนี้ผมจะรอดไหม ไม่รู้ แต่ถ้าเข้ามาระวังตัวด้วยนะครับผม แป๊บนึง กำลังจะเริ่มเกมนะ สวยมาก แล้วก็วิ่งเล่นก่อนนะครับ หาเก็บอันนี้ แล้วก็เสร็จแล้ว เอาเลยยูฮู เราไปดูกันเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เข้ามาแล้วนะครับผม ที่ผมโทรศัพท์ผมเป็นอะไรไม่รู้ผมตัดปุ๊บแล้วมันก็เป็นอย่างนี้เลยนะ มันอยู่ในอันนี้นะครับ พื้นปลูกอ่ะ เขาเรียกว่าเขตปลูกเพจพังเพจปลูกอะไรไม่รู้เพจปลูกผมอ่านไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวผมเจอคนนะ เขากำลังลอยตรงนี้ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอฆ่าคนให้ได้ก่อนนะเอาไงดี ตบหัวคนดีแล้วกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทุกคนมันจะรอดไหมเนี่ย บ้าเอ้ย เดี๋ยวตัดไปตอนที่เริ่มเกมใหม่ก่อนนะ เป็นมันตัดยาก ชมแล้วก็กลับเข้ามา เดี๋ยวเรากำลังจะเริ่มแล้วนะ ตั้งแต่ที่ผม อะไรนะ ผมเริ่มเกมใช่ไหม ลงมายังไม่ถึงเลยโดนยิงตายก่อนเถอะโอ้ แจ๋วเลยท่านผู้ชม ตายยังไม่ได้ชมเลย อาจจะยากหน่อยนะครับผม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ที่จะลง อันเนี้ย อยาก เนี่ยเขาเรียกว่านี่เราต้องลงตรงนี้นะครับ นี่ครับ ที่มันเป็นแบบนี้ครับ อย่างนี้แหละครับทุกคน เดี๋ยว เพื่อนหลุด เพื่อน แล้วก็จะปกป้องเราเนี่ยครับ แล้วก็ลงไปเลยนะ ลงไปเลย อย่าให้มีคนก็พอนะครับผม ดูไง มันอยู่ในเขตอันนี้นะ มันติดป้ายกำแพงก็ยังมีครับ โอ้ จะเก็บปืนเก็บ เก็บปืนเก็บปืนกันเถอะเก็บปืนเก็บปืนเก็บปืนให้ครบก่อนนะเดี๋ยวมีคนยิงหลอยหลังแล้วหัวแตก ปั๊บ มันอยู่ในพื้นที่เขตปลูกนะเขตอะไรก็ไม่รู้ถ้าใครอ่านออกก็อ่านออก ผมไม่รู้เรื่อง แล้วผมทำคลิปนี้ได้ไงก็ไม่รู้ งง นี่ครับ ทุกคนดูนี่นะ เห็นป้ายนี่ไหมครับ นี่แหละครับ สัตว์ประหลาดฮิปโปกลายพันธุ์นะ มันใช่หรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับทุกคนในนี้มันมีจริงนะ ในนี้ ผมไปเจออะไรสักอย่างที่อยู่ในเกมนี้มันก็คืออันนี้ครับ มันเป็นรอยเท้าของใครก็ไม่รองเท้าเหมือน สัตว์ดึกดำบรรพ์ใหญ่ๆหนักๆอ่ะ ในนี้มีคนทำไปแล้วนะแต่ผมมาทำอีกนะ ไหนเราจะตามนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน จะไปเจอไหม เฮ้ยรอยเท้ามันหายไปตรงนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูเขตอื่นตรงเลยเขต ตรงนั้นก็คือเราต้องลงมาตรงนี้นะ ลงมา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  แล้วก็ขึ้นไปบนนี้ แล้วก็ เก็บของให้เรียบร้อย ไม่เป็นไรเก็บอันนี้ก่อน ชอบปืนนี้ปืนใหม่ เดี๋ยว มีสอง ก็เกือบตกแล้วไหมครับผมเกาตีนกันเลยเกาตีนอะไรล่ะ นี่ครับมันจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็หันไปปุ๊บเจอเลยนะครับผม มันอยู่ตรงน้ำมันเป็นสัตว์น้ำหรือเปล่านี่มันเดินมาตรงนี้แล้วก็เดินไปตรงนี้เลยเดิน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 มันเดินไปตรงนี้แล้วจบตรงนี้นะครับผม มันจบตรงนี้ มันอาจจะมีพลังงานอะไรบางอย่างที่นี่ก็ได้ แล้วก็มันมีอีกที่หนึ่งนะครับผม คือ ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะตรงนี้ จอดถึงตรงนี้นะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้ว ถ้าใครชอบแล้วอยากให้ทำอะไรอีกคอมเมนต์ตรงข้างล่างเลยนะครับผมแบบจะเบิดแล้ว บ๊ายบาย แป๊บนึงปิดอย่าลืมกดไลค์ด้วย ปิดไม่ได้